สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำโบรกเกอร์ Liteforex ซึ่งได้มีประวัติยาวนานในการเป็นนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์แบบออนไลน์ที่มีระยะเวลามากกว่า 15 ปี โดยที่มีสำนักงานตั้งอยู่ในประเทศต่างๆ ทั่วโลก การดำเนินธุรกิจในทวีปยุโรปของบริษัทที่มีสำนักงานอยู่ในไซปรัส ให้บริการบัญชีเทรดหลากหลายประเภท และให้บริการซื้อขาย และสัญญาการแลกเปลี่ยน Swap ในตลาด Forex ในขณะที่คงรักษาโครงสร้างค่าธรรมเนียมต่ำไว้ต่อไปที่สอดคล้องกับกฎหมายข้อบังคับทางการเงินของสหภาพยุโรป ข้อเสนอในการให้บริการนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ของ Liteforex ยุโรปจะเน้นศูนย์กลางในเรื่องของการคิดค่าธรรมเนียมแบบย่อมเยา ความง่ายในการนำฝากเงินเข้าบัญชี การวิเคราะห์ตลาดการเงินที่มีประสิทธิภาพ และการให้ความรู้แก่นักลงทุนที่ช่วยให้ผู้ใช้งานแพลตฟอร์ม สามารถปรับปรุงทักษะการเทรดของพวกเขาให้ดีขึ้น และมีอิสรภาพทางการเงิน เว็บไซต์ของ Liteforex จะมีบทวิเคราะห์ทางการเงินที่ยอดเยี่ยมและวิดีโอช่วยสอนหลากหลายพร้อมด้วยคำแนะนำวิธีการที่จะนำพาให้เทรดเดอร์มือใหม่สามารถเทรดได้เร็วขึ้นในขณะที่ให้ข้อมูลแบบละเอียดแก่ผู้ใช้บริการของ Liteforex สามารถเลือกใช้ระหว่างแพลตฟอร์ม MetaTrader 4 กับแพลตฟอร์ม MetaTrader 5 เป็นแพลตฟอร์มสำหรับกิจกรรมการเทรดของพวกเขา เหล่านี้ทำให้มั่นใจได้ถึงการคุ้มครองข้อมูลส่วนตัวและเสถียรภาพของซอฟต์แวร์ในขณะที่ยังให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงการเทรดบนมือถือและบนเครื่องเดสก์ท็อปแบบตลอด 24 ชั่วโมง บริการลูกค้าที่ยอดเยี่ยมของโบรกเกอร์ ซึ่งให้บริการทั้งกลางวันและกลางคืนเกือบทุกวันของสัปดาห์ ช่วยทำให้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นกับการให้บริการที่ประทับใจอยู่แล้วให้มีมากยิ่งขึ้น และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ